สวัสดีค่ะ สวัสดีทางช่อง YouTube ค่ะ ช่อง YouTube ของเช้าของวันที่ 1 สิงหา 2568 ค่ะท่านผู้ชม ก็คือมาสรุปรัฐบาลไทย <laughs> สรุปรัฐบาลไทยของวันที่1 สิงหา เพราะว่าตอนสายๆมันก็จะเป็นส้มตำลาว <laughs> เพราะว่าลาวกับไทยออกมื้อนี้พร้อมกันก็คือวันที่ 1 คือกันค่ะท่านผู้ชม ขอให้ฮ้อหมานทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็รัฐบาลลาวค่ะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 สิงหาเนาะ ก็ทำไปตามสูตรค่ะ ทุกอย่างทำไปตามสูตรท่านใดเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แอดนำด้วยค่ะท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามแอดได้ทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประสบโชคค่ะท่านผู้ชมก็คือแนวทางทางช่อง YouTube ของเรา ส่วนมากแล้วแต่ก่อนเขาก็ไปเฮ็ดคนนั้นแดคนนี้แดเดี๋ยวนี้เขาบ่ค่อยได้ไปเฮ็ดค่ะท่านผู้ชมก็คือ ปัญหามันก็หลายอย่างค่ะ ปัญหาหลายอย่างก็คือ บางคนก็ว่ามันหลายหางหลายตัวหลายอย่างแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมแอดก็เลยว่าเอาส่วนมากเราเอาแต่เน้นแต่สูตรของเขาดีกว่า เนาะค่ะเนาะ <coughs> เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ อีกสักครู่สายๆก็จะเป็นรัฐบาลลาว <laughs> ตำลาวมือขึ้นวานนี่กับเขาไปดินและกับตารางค่ะท่านผู้ชม ดับล่างค่ะ สายดับ 0 3 0 กับ 3สำหรับ ดับล่างรัฐบาลไทย เฮาดับเฮาดับแต่ว่าคุณเด่น ถ้าเราดับคุณเด่นให้เลือกเด่นนะคะท่านผู้ชมให้เลือกเด่นไม่ต้องมาเลือกดับน้ำแอดเพราะว่าดับนี่ก็คืออยู่ที่ เป็นดับตามสูตรของเรา ก็คือบวกลบคูณหารของเขาก็บวกคู่เดือนคู่งวด มันก็ดับตัวใดแอดก็จะเฮ็ดให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม <coughs> ดับ0เนี่ย2สูตร ดับ3นะ4สูตร บ่รู้ว่าจะดับอยู่หรือบ่อยู่แต่ว่าสายดับล่างเขาบ่อยู่2งวดแล้วค่ะบ่อยู่2งวดแล้วไปเป็นเลขเด่น2งวดแล้วแต่ว่าท่านใดที่ชอบไปเป็นเลขเด่นก็หยิบได้ค่ะบ่มีปัญหาเอาไปได้เลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขดับไม่มีในกองฉลาก ดับบน ดับไปที่7กับ8 7กับ8 7กับ8งวดที่ผ่านมาดับไปที่5กับ1ก็ผ่าน สำหรับดับบนเนี่ยผ่านมา4งวดแล้วค่ะผ่านมา4งวดแล้ว บ่รู้ว่างวดนี้จะอยู่หรือบ่อยู่แต่ว่าถ้าเราดับคุณเด่นให้เลือกเด่นค่ะให้เลือกเด่นไม่ต้องมาเลือกดับกับแอด <laughs> ตารางบนค่ะตารางบนหรือว่าครบบนค่ะครบบน ครบบนนี่มันเด่นอยู่ที่ใดค่ะท่านผู้ชมอันนี้บ่แมน อันนี้บ่แมน แอดกับบ่ได้ จิกออกเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวนี้มันบ่แมนจังซั่นก็บ่ได้จิกออกปานใด <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> มันเด่นตัวใดแอดจะบอก เอาเด่นผิดค่ะท่านผู้ชม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอดจับแป๊บหนึ่ง เด่นบนหรือว่าครบบนค่ะ เด่นบนหรือว่าครบบน4 5 6 0 1 2 4 5 6 0 1 2เด่นไปที่4แล้วก็6ค่ะ เด่นไปที่4แล้วก็6ค่ะ ชอบ4ก็จะเป็น40 41 42 45 46ค่ะ ชอบ6ก็จะเป็น65 62 61แล้วก็60แต่ว่าถ้าเป็น6เนี่ย ตามที่แอดจับนะแอดจับไปที่4 6 4 4 6แล้วก็61แล้วก็41ค่ะท่านผู้ชม สำหรับที่แอดจับค่ะท่านผู้ชมระวังที่6กับ9เป็นตัวเดียวกันค่ะระวังที่6กับ9เป็นตัวเดียวกัน ถ้า6กับ9เป็นตัวเดียวกัน อันนี้ครบบนค่ะครบบน สายบนครบบนของงวดวันที่1สิงหาค่ะครบบนระวังที่6กับ9เป็นตัวเดียวกัน <coughs> ส่วนกระดานล่างค่ะ สายตารางสายล่างหรือว่าครบล่างค่ะ ครบล่างค่ะท่านผู้ชม7 8 9 3 4 5 7 8 9 3 4 5เด่นไปที่7แล้วก็4 4นี่เด่นไปทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมเด่นไปทั้งบนทั้งล่างสำหรับ4ตามสูตรของแอดด้วยค่ะท่านผู้ชมเด่นไปทั้ง4แล้วก็4บน4ล่างเลยค่ะท่านผู้ชมท่านใดที่สายวิ่งสายอย่างก็มองไปที่4ก็ได้ค่ะเพราะว่าตามสูตรของเฮาเนาะค่ะเนาะ7บนแล้วก็4บนค่ะสำหรับสายล่างค่ะ แต่ว่าเฮาเด่นไปที่4 9 4 9 4 9 7ค่ะ สายตารางค่ะสายตาราง สายตารางในสายสูตรจับหลักค่ะสูตรจับหลักนี่คือหลักค่ะนี่คือตัวจับ259นี่คือตัวจับ259เป็นตัวจับ ชอบหลักใดชอบหลัก8ก็จะมี3หาง ชอบหลัก6ก็จะมีแค่3หางแต่ละหลักจะมีแค่3หางไปได้ทั้งบนไปได้ทั้งล่างค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือแนวทางสูตรจับหลัก เด่นล่างสูตรที่1ค่ะ เด่นล่างสูตรที่1 7กับ4 7กับ4แอดให้เน้นไปที่4ค่ะสำหรับเด่นล่างแอดบ่มี10ล่างบ่มีหน่วยล่างแอดมีแต่เด่นแล้วเขาก็มาจับคู่กันเลยค่ะท่านผู้ชม เด่นล่างสูตร2 8 9 5 8 9 5ระวังที่9กับ6เป็นตัวเดียวกันแอดก็เน้นไปที่9ค่ะเน้นไปที่9 9กับเด่นไปที่4ก็จะยิงใส่กันเป็น9 4 4 9 <laughs> จับคู่ล่างค่ะจับคู่ล่าง เด่น1 7กับ4เด่น2คือ8 9 5ค่ะ <coughs> แอดจับคู่มาที่ตัวเด่นค่ะท่านผู้ชมเอาแต่ตัวเด่นมาคือ79 49 48แล้วก็46เด่นไปที่49 79แล้วก็84ถ้า0เขาดับเอาบ่อยู่ค่ะถ้า0ดับแล้วไม่อยู่ให้เป็น6090ค่ะ กันที่6090ก็คือ ถ้าสายดับเขาดับ0กับ3บ่อยู่ค่ะท่านผู้ชมไม่อยู่ <coughs> ขอโทษนิดนึง เด่นบนค่ะเด่นบนไปที่4กับ6 4กับ6ค่ะแอดเน้นไปที่4คือเก่าค่ะ <laughs> เน้นไปที่4ค่ะก็คือมันเด่นไปที่4เน้นไปที่4จับคู่ จับคู่บนค่ะจับคู่บนเด่นไปที่4กับ6ค่ะแอดให้เด่นไปที่4เนาะให้เด่นไปที่4จับคู่ที่46 40ใช่ไหม46 40 41ค่ะ หลัก6ก็อยู่ที่61 62 69ระหว่างที่6กับ9เป็นตัวเดียวกันแอดวงกลมไปที่46หรือว่ากันที่49สายล่างก็มี49คือกันค่ะผมแสดงว่า46 49เนี่ยไปได้ทั้งบนทั้งล่างค่ะคือกลับไปได้ทั้งบนทั้งล่าง ส่วน หลัก6เขาวงกลมไปที่69บนกันล่างค่ะบนกันล่างเขาเน้นไปที่บนกันที่ล่างค่ะ ถ้าเป็นสายเบิ้ลมื้อนี้ก็จะไปเบิ้ลไปที่ 44 และก็66ถ้าสายเบิ้ลเนาะค่ะเนาะถ้าสายเบิ้ล อันนี้ก็คือที่สูตรของเรานะคะท่านผู้ชมที่สูตรของเรา <coughs> พ่อขายเกลือค่ะพ่อขายเกลือนี่บ่ลงเรามาสองงวดแล้วค่ะเพราะว่าแอดยากน้ำ งานสูบพ่อเนาะทั้งพ่อป่วยทั้งอย่างกะส่วนเขาสิแล้วเขาก็บ่ได้ไปลงของเรา งวดนี้เราเฮ็ดให้ค่ะท่านผู้ชมพ่อขายเกลือค่ะ งวดวันที่1สิงหา693เราเน้นไปที่3จับคู่ที่64 69 61 73 63 23 47 94 51แล้วก็81ค่ะท่านผู้ชมเราวงกลมไปที่37และ61เด่นเด่นมากเด่นมากโมคือ61ระหว่างที่6กับ9เป็นตัวเดียวกันอาจจะเป็น91ก็ได้ค่ะอาจจะเป็น91ก็ได้เราเห็นให้ก็คือตัดเล่นก็คือเป็น941หรือว่า514ค่ะท่านผู้ชม เราเด่นมาให้ก็มากๆก็คือที่37แล้วก็61สำหรับพ่อขายเกลือค่ะสำหรับพ่อขายเกลือ ส่วนแนวทางของ เจ๊ลอง เจ๊ลองเนี่ยเขาได้ขึ้นตะโพดค่ะท่านผู้ชมเขาขึ้นตะโพดแต่ว่าเขาบ่เคยได้ขึ้นอันนั้นน้ำเพลินบ่เคยได้ขึ้นอันคลิปน้ำเพลินค่ะ อันนี้เจ๊ลองค่ะเจ๊ลองหนองบัวค่ะเจ๊ลองหนองบัว งวดที่แรกที่เราส่งมาให้ก็คือ วันที่16เนาะ642คือมีชุดเดียวมาออกที่64ค่ะ ชุดงวดที่2ก็คืองวดที่ผ่านมาเราให้มาที่849 949ค่ะ ให้ตัดเลนให้เป็น2ชุดแต่ว่าเน้นไปที่49แต่ว่ากลับไปธนาคารค่ะไปออมสิน 49ไปออมสิน งวดนี้เราก็เป็นแนวทางให้ก็คือแนวทางของเราก็คือที่329 429ตัดเลนเอาแล้วว่าตัดเลนเอา429 329ส่วนมากแล้วก็มาตดได้ค่ะเรามาตดได้ สำหรับแนวทางของเจ๊หลองหนองบัวเนาะค่ะเนาะ สำหรับความฝันเนี่ย สำหรับความฝันเนาะ ฝันกะแอดกะเน้นไปที่ฝันเก่าค่ะท่านผู้ชมฝันเก่า ก็คือพ่อที่ตุยไปแล้วนะคะท่านผู้ชมพ่อที่ตุยไปแล้วพ่อที่เขาเสียไปแล้วนะ เอากระดาษมาให้มายื่นกระดาษให้แอดก็ไปเปิดในกระดาษค่ะท่านผู้ชมนี่ความฝันนะคะ แอดก็หยิบลงไปหยิบเอาแล้วก็มาเปิดเบิ่ง คือเรามายื่นกระดาษให้แล้วเราก็ไปเลยค่ะท่านผู้ชมไปเลยแต่ว่าในกระดาษนะเป็นตัวสีแดงแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมสีแดงจึงครึ่ง3ตัวแบบนี้เลย249แอดไปเปิดเบิ่งในกระดาษค่ะสำหรับความฝันนะคะท่านผู้ชม249อาจจะเป็น246แบบนี้ก็ได้ค่ะกลับไปได้ที่46 49แต่ว่ากระตุงสูตรของเขาอยู่ค่ะสูตรของเขาคือ49เน้นไปที่49 46ค่ะ ตามสูตรของเขาค่ะ49 46ก็จะเป็นเลขตัวเดียวกันกับสูตรของเขาเลย สำหรับอันนี้คือความฝันของพ่อที่ตุยไปแล้ว เพิ่นเอากระดาษมาให้ มายื่นกระดาษให้ค่ะท่านผู้ ให้เหมือนเอาเงินให้เขาแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นเคยเอาให้เงินให้เขามาซื้อเอามาจิ้มจิ้มจิ้มรัฐบาลไทยหรือว่าส้มตำลาวแบบนี้ แต่ว่าบ่แม่นเงินเป็นกระดาษแอดก็เปิดขึ้นมาเบิ่งก็เป็น249แดงจึ้งครึ่งอยู่ค่ะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือความฝันค่ะแต่ว่าส่วนมากของพ่อเนี่ยเราจะขึ้นแต้มหนึ่งหรือลดแต้มหนึ่งแบบนี้ค่ะเขาก็บ่รู้ว่าตัวใดมันสิลดตัวใดมันสิเข้าเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คือความฝัน จังไหนก็ขอให้มันมาในเฮงปังๆทุกผู้ทุกคนสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของ งวดวันที่1สิงหาบ่าย 3:30เราจะมาเจอกันอีก คลิปต่อไปก็จะเป็นส้มตำลาวเดี๋ยวแอดจะมาลงส้มตำลาวให้อีกรอบนึงค่ะท่านผู้ชมเอามันๆเฮงปังๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้แอดด้วยนะคะ